อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างครับ อ่า ถูกต้องครับ
อืม
หยิบมาเรียงต่อเร็ว H hot ไม้อยู่ไหน
มี มี
หาดีๆ หาดีๆ ไปอีก ไปอีก ดูสีดิ ดูสีลูก นี่อยู่นี่ อ่า เก่งมากครับ ตัว W B ตัว B ตัวนั้นตัว B ตัว B อยู่ไหน B อยู่แถวบน แถวบน แถวบน
มี
อ่า นั่นแหละ อ่า หันหันหัน หันดีๆ หันอีกหน่อย อีกหน่อย โอเค เก่งมากครับ อืม ตัว L อยู่ข้างบน L L L อยู่นี่ หมุนหมุนหมุน